ซอนี่ไปเป็นซอทำน้องพม่า ซึ่งจะเป็นซอ เจ้าสุวัสดิ์นางบัวคำทำน้องพม่าที่แม่เคยสอนลูกเขาแล้วก็ จำไว้ทำน้องพม่าเปิดลงตัวใดหับตัวใดลูกเขาจะได้จำเหมือนกับที่เคยเฮียนเคยสอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าตัวกลแล้วก็กระเดี๋ยวนี่เนอะเอารวมกลุ่มเนอะ ก้อยฟังลา
คอยฟังลา
ดังๆหมู่จุ่มปีน้อง
หมู่จุมปีน้อง
จะขายทำนอง
จะไข ทำนอง
เรื่องนางบัวคำ
เรื่องนางบัวคำ
ไปตามระบำ
ไขตามระบำ
ตามออกในธรรมพระเจ้า
ตามออกในธรรมพระเจ้า
ตั้งแต่บทเก่า
ตั้งแต่บทเก่า
เจ้าสุวัสดิ์โตยมา
เจ้าสุวัสดิ์ตุยมา
จำไว้นะว่าเขาลงสระอานะเอาว่ารวมกลุ่มเลย ว่าว่าหมดเลยก้อยฟังลาเด้อ ก้อยฟัง
คอยฟังลาหมู่จุมปีน้อง
หมู่จุ่ม น้องดังๆ
จะไข ทำนองเรื่องนางบัวคำ
เรื่องนางบัวคำ
ไขตามระบำไข
ไปตาม ตามออก
ธรรมพระเจ้าตั้งแต่ บทเก่าเจ้าสุวัสดิ์ตุย
โตยมา นี่เขาลงสระหยัง
สระอา
อืมแล้วตอนที่สองมันจะไปสระหยัง
สระอา
อ้าวเขียนว่าใด อู้กันสาลาวันนั้นเมื่ออ่าน
อู้กันศาลาวันนั้นเมื่ออัน
บัวคำนองจัน
บัวคำหนองจัน
ไขบอกบิดา
ไขบอกบิดา
ว่านางได้จ้า
ว่านางได้จ้า
นี้ก็ยังฟู
นี้ก็ยังฟู
กับเจ้าหินกู
กับเจ้าขิงกู
สุวัฒน์คนดี
สุวัสดิ์คนดี
อ้าว ว่าเหรอ
อู้กันศาลาวันนั้นเมื่ออันบัวคำหนองจันไขบอกบิด ว่านางได้จานี้ก็ยังฟู กับเจ้าขิงกู้สุวัสดิ์คนดี
นี่เขาลงสระอีนะลูก แล้วคนที่อยากฮับก็คือสระอี ถ้าเขาจำได้เขาก็ฮับไปเลยถ้าว่าปีเขาจำไม่ได้ก็ปล่อยปีว่างไปวักสองวักแล้วก็ขึ้น บอกพระอาลือสี
พ่อพระฤาษี
ก็เล็งหันใด
ก็เล็งหันใด
จึงยกยอให้
จึงยกยอให้
เป็นเนื้อคู่ตัวกรรม
เป็นเนื้อคู่ตัวกรรม
ของนางบัวคำ
ของนางบัวคำ
ปางหลังก่อนอัน
ปางหลังก่อนอัน
ท่านบ่ขีดคัน
ท่านบ่ขีดคัน
ยกมือเป็นเมียแป
ยกมือเป็นเมียแป
อ่ะเอาเอาเลยเอาห้องว่าห้องกันเลยซอห้องกันเลย
พ่อพระฤาษี ก็เล็งหันใด
ดัง
จึงยกยอให้เป็นเนื้อคู่ตัวกรรม ของนางบัวคำปางหลังก่อนอันท่านบอกขีดคันยกมือเป็นเมียแปลง
ๆหลากเสียงเอื้อนเสียงมันดีๆยกมือเป็นเมียแปลง
ยกมือเป็นเมียแปลง
นี่โซทำนองพม่าจะแจกบุโซนี่ไปทั้งลูกขอไปเฮียน งูนจำถ้าถ้าไผเฮียนคิดอย่างบ่ออกมันหยังบ่เล็กมาบ้านก็มาถามมาไทยเอาใดว่าบทนี้ลูกบ่ได้เอื้อนเสียงอย่างใดเนี่ยอย่างใดตัดใดนี่แม่ ก็บอกนะแม่ กำซอนี่เอาแจกไปเนี่ยมาแจกเอาไปโจโลเอาไปขวางในที่นอนโจโลไปขวางในกระเป๋าแจกลูกอ่านห้องคือว่าถึงเขาจะห่ำจะเฮียนเขาเอาเป็นอาชีพเขาก็เป็นที่ว่า อันนี้ห้องความสามารถพิเศษติดตัววันนาลูกเขาไปสอบที่ไหนเฮียนสูงอย่างใดลูกเขาเอาไปได้ วันนี้เขาจะสอนซอกันในทำนองคือ ซึ่งหวานหมู่รุ่นน้องเนี่ยบางคนมันบ่ได้ยินบางคนมันบ่ได้เฮียนกำเตือแล้วหมู่รุ่นปีเนี่ยเคยได้เฮียนได้หยังอยู่อย่างที่อันแม่เอาซอตีว่าเตียวตูตั้งห้าเนาะอย่างนั้นที่เขาฝึกเขาฝนกันนั่นนะ แล้วก็กำเดียว ว่าตัวแม่เตือกำเตือกำแล้วก็กำเดียวก็ว่ารวมมาเนื้อลุงเนื้อเออเนื้อ อันนี้ซอไก่น้อยดาววีนะ ก้อยฟังไปก่อนเตอะนายเอาว่ะ
ก้อยฟังไปก่อนเตอนาย
หม่อนจากบรรยายไขกล่าว
หม่อนจากบรรยายไขกล่าว
ตามแต่เก้าแต่เงา
ตามแต่เก้าแต่เงา
ข้าวนี้ออกจากในธรรม
ข้าวนี้ออกจากในธรรม
ตามที่ตุเจ้ากล่าวไว้
ตามที่ตุเจ้ากล่าวไว้
หม่อนข้าได้จือได้จำ
หม่อนข้าได้จือได้จำ
ได้ก้อนไก่ออกจากในธรรม
ได้ก้อนไก่ออกจากในธรรม
ไว้เป็นละบำเพลงอือ
ไว้เป็นละบำเพลงอือ
เดี๋ยวรวมรวมรวมกันว่ากันเหรอ อ๋อหนึ่งสองสามเอาเลย
ก้อยฟังไปก่อนเตือนนายจากบรรยายไขกล่าว ตามแต่เล่าแต่เงาข้าวนี้ออกจากในธรรม
ตามที่
เจ้ากล่าวไว้หมดมาได้จือได้จำ
ได้ก่อนไก่ออกจาก
ในธรรมไว้เป็นระบำเพลงอือ
เอาให้ลอง
ก้อยฟังไปก่อนเตือนนายหม่อนจักบรรยายไขกล่าว ตามแต่เก้าแต่เงาข้าวนี้ออกจากในธรรม
ดัง
ตามที่ทุกเจ้ากล่าวไว้หมดมาได้จือได้จำ ได้ก่อนไกออกจากในธรรมไว้เป็นระบำเพลงอื่น
ได้ก้อนไก่ได้ก้อนไก่ว่าไหมได้ก้อนไก่ออกจากในธรรมไว้เป็นระบำเพลงอือ จำได้พอว่าตอนลงเขาลงหยัง
ลงสระอือ
ลงสระอือแล้วตอนที่สองก็เดี๋ยวให้จำไว้นะ เอากับไปสระอือเนี่ยนะ เป็นโซไก่น้อยดาวี
เป็นซอไก่น้อยดาวี
อย่าเอาวลีที่ได้จำได้จือ
จะเอาวลีที่ได้จำได้จือ
เอามาตกแต่งแปลงฮือ
เอามาตกแต่งแปลงฮือ
ได้ไว้เป็นข้าวโซเพลง
ได้ไว้เป็นข้าวซอเพลง
ยังมีปู่ย่าสองเท่า
ยังมีปู่ย่าสองเท่า
ชลาแก่ข้าว บ่กล้าบ่เก่ง
ชลาแก่ข้าวบ่กล้าบ่เก่ง
กันถึงเดือนดับเดือนเป่ง
กันถึงเดือนดับเดือนเป่ง
จำศีลกินตานบ่ขาด
จำศีลกินตานบ่ขาด
ถ้าผลซอสระอือ เพลงทำนองอือเนี่ยเขาก็ฮับสระอือแต่มันเป็นวรรคที่สอง อ๋อลองว่ารวมหมดเหรอ เป็นซอไก่น้อยดาวี จะเอาวลีที่ได้จำได้จือเอามาตกแต่งแปลงมือได้ไว้เป็นข้าว
สอเพลงมีผู้ยากสองเท่าชลาแก่ข้าวบ่กล้าบ่เก่ง กันถึงเดือนดับเดือนเพ็ญจำศีลกินตานบ่
ขาดเอาว่ากระส่วนตัวถูกเขาอ่ะแม่มันน้ำอ่ะ อ่ะเป็นซอไก่น้อยดาวีเอาเลยอ่ะ
เป็นซอไก่ลอยดาวีจะเอาวลีที่ได้จำได้จือ
ดัง
เอามาตกแต่งแปลงมือได้ไว้เป็นข้าวสอเพลงมีผู้ยากสองเท่าชลาแก่ข้าวบ่กล้าบ่เก่ง กันถึงเดือนดับเดือนเพ็ญจำศีลกินตานบ่ขาด
ๆกำโซที่แม่แจกเอาไปนี่ลูกเขาไปฮัดไปเฮียน แล้วถ้าบ่ได้จะได้ก็ปิกมาแล้วก็เขาก็มารวมกลุ่มกันอย่างอีแล้วก็มาอ่านมาท่องมา ซอกันอย่างอี ถือเป็นการบาง คือได้จำ
ขอบคุณค่ะ